สำหรับคลิปนี้ก็สนับสนุนโดยร้านเติมเงินเกม mir โฟร์ Over Top Up นะครับ ตอนนี้ทางร้านเนี่ยรับเติมทุกแพ็คของเกม mir โฟร์ เลยนะ รับรองว่าถูกกว่าเติมเองอย่างแน่นอน หากใครกลัวติดปัญหาหรือว่าเติมไม่เป็นอะไรแบบนี้ ก็สามารถที่จะคลิกลิงก์ใต้คลิปได้นะครับ สวัสดีชาว mir โฟร์ ทุกคนนะครับ ก็กลับมาพบกันเช่นเคยนะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงรายการอัปเดต patch ประจำสัปดาห์นะครับ รอบนี้ก็มีเข้ามาเยอะพอสมควรเลย และก็มีหลาย ๆ หัวข้อนะครับที่ทุกคนเนี่ยควรจะต้องรู้นะ แต่ก่อนที่เราจะไปดูอัปเดต patch นะครับ เรามาดูในส่วนนี้กันก่อน เพราะว่าผมได้อาวุธบวกแปดมาครับท่านผู้ชม ในราคาแค่ สองพัน ทองอ่ะ คือมันถูกมาก ๆ ที่ได้มานี้เพราะว่าคนใน clan ให้การสนับสนุนนะครับ <laughs> ต่อเล่น ๆ ไม่คิดว่าจะได้นะ ทีแรกเขาตั้งไว้ สี่พัน ทอง ผมบอกว่า <laughs> ขอซื้อต่อ สองพัน ทองได้ไหม เขาบอกว่าได้นะครับสำหรับหัวหน้าได้อยู่แล้ว โอเค ผมก็เลยจัดมาด้วยความที่ว่าพักหลังๆเนี่ยเราเปิดสุ่มไม่ได้เลยแปนแดง พวกแปนแดงนะไม่ได้เลย ในส่วนของมังกรแดงผมก็เอาไปแลก skill แดง และตรงนี้ผมคิดว่าหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้นะครับ รวมไปถึงผู้เล่นใหม่ด้วยว่าอาวุธบวกแปดเนี่ยมันสามารถใช้แทนแปลนแดงได้นะ เดี๋ยวเราไปที่หัวข้อสร้างกันนะครับ มาดูว่ามันใช้แทนแบบไหน เราก็มาที่อาวุธเลย อาวุธนี่วันนี้น่าจะตีขึ้นมาได้เป็นขั้นสองนะครับ ส่วนวัตถุดิบเนี่ยผมหามาไว้ครบหมดแล้ว นี่นะครับ เวลาเรามีอาวุธบวกแปดมันจะขึ้นสัญลักษณ์กระพริบตรงนี้ เราสามารถกดขึ้นมาได้เลยครับ หลังจากเรากดขึ้นมาแล้วก็จะเห็นว่าเฮ้ยมันเขียนว่าคุณสามารถเลือกอุปกรณ์หายากขั้นสี่ ขั้นสี่ก็คือขั้น ไอ วี นะครับ บวกแปดหรือสูงกว่าแทนเกรดมังกรอันกล้าหาญได้ เห็นไหมครับ เราก็คลิกที่วัตถุดิบที่เลือกเลย นี่นะครับ แล้วก็กดเปลี่ยนแทน เห็นไหมครับท่านผู้ชม มาแล้ว จากนั้นเราก็กดสร้างได้เลยครับ เห็นไหม เนี่ย เพราะฉะนั้นไออาวุธบวกแปดเนี่ยผมแนะนำเลยนะครับสำหรับคนที่ไม่สามารถที่จะสุ่มหาแปลนแดงได้ แล้วก็พวกนี้มันจะราคาถูกกว่าเยอะมากๆ ถ้าเราเจอคนที่แบบถูกจริตเราอ่ะ เราก็สามารถที่จะต่อราคาได้นะครับ เขาก็อาจจะขายให้เลย เอาแล้วนะทุกคน ผมจะสร้างแล้วนะครับ แล้วก็จะตีขึ้นเป็นบวกสองไอ้ขั้นสองทันที one two three เอ้ยเอ้ยขั้นสองแล้วท่านผู้ชม เห็นไหม นี่ นี่ เอ้ย โอ้ย เออ มาแล้ว หลังจากนั้นเราก็ไปบวกครับ เดี๋ยวผมไปที่คลังแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวผมไปเอาหินบวกก่อนนะครับ เราจะตีขึ้นเป็น ไม่รู้ว่ามันจะข้ามได้ไหม ผมมีหินกระโดดอยู่ น่าจะก้อนหนึ่งก้อนนะครับ รอดูว่าจะข้ามได้หรือเปล่า ใจ อ๋อ มีเยอะอยู่นะครับ เดี๋ยวเราข้ามกันเลย ไม่รู้ว่าจะติดไหมนะ เอานะครับ ผมจะทำการบวกแล้วนะ เสริมพลัง แล้วก็นี่เลยครับ เอ้ย บวกหนึ่ง นี่ บวกสองเอ้ย นี่ บวกสามเอ้ย นี่ บวกสี่เอ้ย โอ้โคตรฟิน แล้วก็นี่เลยครับ กระโดด โอ้ บวกห้าทำไมไม่ติด <laughs> เรามีหินลดไหม เดี๋ยวลองดูนะครับ ลองลดดูนะ มีหินลดอยู่สี่อันนะครับ เอาวะ ให้คุกกี้ทำนายกันนะครับ เดี๋ยวเราทำการลดระดับลงก่อนนะครับ แล้วก็จะตีขึ้นไปใหม่ นี่บวกสี่ แล้วก็ตีขึ้นไปใหม่ครับ เอ้ย ไม่ติด ไม่ติด อีกรอบ โอ้ย รอดไหมเนี่ย ผมว่าไม่น่าจะโดดได้แล้วนะ สองหินเนี่ย มันค่อนข้างจะอันนั้นเกินไป เอาเป็นว่าไม่โดดแล้วนะ <laughs> ได้แค่ห้านี่แหละ เดี๋ยวเราทำการเก็บเข้าไปก่อน แล้วเดี๋ยวหลังจากนี้เรามาดูอัปเดต patch ไปทีละหัวข้อเลยนะครับ เริ่มจากหัวข้อแรกเนี่ย เขาได้ทำการเพิ่มบอสตัวใหม่เข้ามา ที่พื้นที่แฟนตาเซียนะครับ บอสตัวนี้มันจะเกิดที่หุบเขาแฟนตาเซียลี้ลับ ที่ สี่ เอฟ นี่นะครับ อสูรแห่งท้องฟ้า ตัวนี้มีชื่อว่าเตอร์คานนะครับ แต่เจ้าบอสตัวนี้มันไม่ใช่บอสบอส world ทั่วๆไปนะ มันจะเป็นบอสที่สุ่มเกิดเหมือนเนอร์คานนะครับ ที่ว่าแต่แต่ละเซิร์ฟเวอร์สามารถบินมาหามันได้นะ คือเวลามันเกิดเนี่ยตรงแถบหน้าเลือกเซิร์ฟเวอร์มันจะกลายเป็นสีแดง แล้วถ้ามันเกิดเนี่ยมันก็จะจะตือแจ้งเตือนบอกเราเลยในเซิร์ฟเวอร์ เพราะฉะนั้นให้ระวังดีๆนะครับ บอสตัวนี้จะเกิดทุกวันพฤหัส เวลา สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ ถึง ยี่สิบสองจุดศูนย์ศูนย์ ก็คือ หกโมงเย็นไปจนถึง สี่ทุ่มนั่นเอง และไอ้เจ้าพื้นที่บอสตรงนี้นะครับ สามารถบรรจุคนได้สูงสุดแค่ สี่ร้อยห้าสิบ คนเท่านั้นนะ ถ้าใครเข้าไปแล้วปรากฏว่าขึ้นรอคิว คือมันเกินอัตราที่รับได้แล้วนะครับ การตายจากบอสตัวนี้จะเสีย อี เอ็กซ์ พี เสียไอเทม รวมไปถึงการ cooldown คืนชีพด้วยก็จะนานขึ้น และสำหรับเจ้าบอสเตอร์คานะครับ มันจะ drop กล่องหายากไปจนถึงระดับตำนานเลยนะ ทาง วีเมท เนี่ยเคลมมาเลยว่ามัน drop เยอะมากๆ เจ้าบอสตัวนี้เลเวล หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับที่จะปราบมัน คุณต้องเลเวลประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ up นะครับ ถึงจะสามารถแบบต่อกรกับมันได้นะ ดูแล้วถ้าจะยากพอสมควรเลย ทีนี้มาต่อกันที่หัวข้ออัปเดตหัวข้อที่สองนะครับ ในส่วนของร้านค้า ร้านค้าเนี่ยเขาได้เพิ่มตัวนี้เข้ามานะครับท่านผู้ชม ไม่รู้ว่ามีใครเห็นบ้างหรือยัง หินวิญญาณตำนาน น่าจะเป็นตั๋วที่ใช้เรียกสัตว์วิญญาณในตำนานนะครับ เป็นตั๋วสุ่มแบบใหม่ แต่เดี๋ยวที่นี้ผมจะทำการสุ่มให้ดูเลยแล้วกันว่ามันเป็นยังไง โดยผมจะใช้เหรียญ hydra ครับในการซื้อ ตอนนี้ราคามันอยู่ที่หนึ่งเหรียญ hydra ค่อนข้างจะถูกมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าหลังจากสุ่มแล้วมันจะได้อะไรบ้าง ดูนี่นะ เราก็ทำการ กดเลยครับซื้อเลย อ่า ตอนนี้ก็ทำการซื้อสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่มันก็จะส่งผลิตภัณฑ์ไปที่คลัง แล้วเราก็กดรับครับ หลังจากเรารับแล้วเราก็ไปที่น่าจะหัวข้อสุ่มกาชานะ เดี๋ยวลองเข้าไปดูก่อนนะครับ นี่ไงมันมีการสุ่มเรียกสัตว์วิญญาณตัวใหม่ด้วย เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเจ้านี่มันคือใคร นี่นะครับ สัตว์วิญญาณ เอ๊ะมันต้องอยู่ตรงไหนเอ่ย อ๋อนี่ไง อันนี้ อันนี้นะครับท่านผู้ชมต้องเข้ามาสุ่มตรงนี้นะ นี่นะ อัญเชิญวิญญาณระดับตำนานนะครับ แต่ผมไม่รู้ว่าพอกดอัญเชิญแล้ว มันจะ มันจะแบบเบสิกคือมันจะได้สีฟ้าเลยไหม หรือว่าเป็นสีเขียว เดี๋ยวลอง ลองกดไปพร้อมกันเลยนะครับ one two three เอ้ย เอาวะ เอาวะ จะออกมาแบบไหนนะครับ นี่ มาไหม ยังไง เอ้ย โอ้โห เขียวหมดเลยครับท่านผู้ชม มันเหมือนกับอันเมื่อกี้เลยนะ อัน อัน ไอใบตั๋วสุ่มธรรมดาที่เราสุ่มกันอยู่ทุกวันน่ะ เหมือนกันเด๊ะเลย เห็นไหม เขียวหมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นดูแล้วไม่ค่อยจะคุ้มนะครับ ถ้าไม่ได้มีแบบทุนหนาจริงๆ ผมไม่แนะนำให้สุ่มนะ ค่อนข้างจะแพงพอสมควรเลยนะครับ ทีนี้มาดูในส่วนของหัวข้ออัปเดตหัวข้อที่สามกันบ้างนะครับ หัวข้อนี้เป็นสัตว์วิญญาณตัวใหม่ คือเจ้านี่เลย เดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน นี่นะครับ สัตว์วิญญาณตัวใหม่ เป็นสัตว์สีทองด้วยนะ ระดับตำนาน ตัวนี้มีชื่อว่าราชาปีศาจทะเลเหนือซูมาซอน เจ้าตัวนี้ค่อนข้างจะโหดพอสมควรเลยนะครับ ดู buff effect มันนะ เพิ่มค่า เอช พี แล้วก็ เอ็ม พี ป้องกันกายภาพรวมไปถึงป้องกันอาคมด้วย ถ้าใส่เข้าไปเนี่ย ซี พี เด้งกระฉูดเลยนะครับเนี่ย นอกจากนั้นมันยังมีในส่วนของเพิ่มความเสียหายโจมตีพื้นฐาน เพิ่มความเสียหาย critical ก็คือ damage crit นั่นเอง แล้วก็เพิ่มความเสียหายโจมตี monster โอ้โห นี่มันสาย damage ที่แท้ true เลยนะครับ รวมไปถึงทำให้เพิ่มโอกาสการต้านทานการล้ม แล้วก็ต้านทานการ stun ด้วย สามสิบเปอร์เซ็นต์ เยอะมากๆนะเนี่ย มาต่อกันที่ skill สุดท้ายนะครับ skill นี้ต้องบอกว่าเด็ดมากๆ เห็นไหมครับ มันจะลดความเร็วเคลื่อนที่ของศัตรูลง หนึ่งร้อย แต้มเป็นเวลา เจ็ด วินาที อันนี้คือการันตีเลยนะ ไม่ได้สุ่มหรือมีโอกาสที่จะติดนะครับ ใครโดนเข้าไปเนี่ยแย่แน่ๆนะ การลดความเร็วเคลื่อนที่หมายความว่าเวลาเราเคยโดนไหมครับสถานะที่มันจะทำให้เราวิ่งช้าลงครับ มันเป็นอะไรที่แบบโคตรน่ารำคาญเลยนะ ถ้าโดนเข้าไปนะ แล้วนอกจากนั้นมันยังลดป้องกันกายภาพกับป้องกันอาคมของศัตรูลงอีก สี่ร้อยห้าสิบ แต้ม เยอะนะครับ สี่ร้อยห้าสิบ แต้มเนี่ย ต่อมานะครับในส่วนของอัปเดตหัวข้อที่สี่เนี่ยจะเป็นในเรื่องของการเปลี่ยนคลาสครับท่านผู้ชม การเปลี่ยนคลาสเนี่ยแต่เดิมเนี่ยมันจะ cooldown อยู่ที่ สามสิบ นาที แต่หลังจาก patch นี้เป็นต้นไปนะครับ มันจะใช้เวลา cooldown แค่ สิบ นาทีเท่านั้นนะ ก็สามารถที่จะเปลี่ยนคลาสได้เลยนะครับ อันนี้ก็ถือว่าดีมากๆเลย และต่อมาในส่วนของอัปเดตหัวข้อที่ห้านะครับ ถ้าเราคลิกดูในแผนที่เขาจะมีการเปลี่ยนตรงนี้ครับ เปลี่ยนคำพูด ดูนี่นะ ถ้าเป็นในส่วนของหลุมหลบภัย เขาจะเอาไปใส่ในหัวข้อแท็บของการแข่งขันแล้วนะครับเนี่ย นี่นะครับ มันจะเปลี่ยนแล้วนะ และถ้าเราไปที่ชั้นสี่ ชั้นสี่มันจะมีอยู่สามอย่างด้วยกันนะ มีทั้งหลุมหลบภัย แท่นเสาหิน แล้วก็ศิลาหิน ตัวนี้มันจะถูกจับยัดลงมาในการแข่งขันทั้งหมดแล้วนะครับ เห็นไหม หลุมหลบภัย ศิลายึดครอง แท่นบูชาแห่งความมืด อยู่ในนี้หมดแล้วนะครับ สุดท้ายนะครับ เขาก็ได้ทำการอัปเดตเรื่องของสมาชิกแคลนใหม่เข้ามาครับ คือถ้าเรากดดูเนี่ย ต่อไปนี้สมาชิกแคลนนะครับ ถ้าเกิดได้รับตำแหน่งเป็นสมาชิกแคลนใหม่ปุ๊บ จะไม่มีโอกาสกดซื้อของในร้านค้าแคลนได้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นให้จำตรงนี้ไว้ดีๆนะ ถ้าคุณยังไม่เลื่อนเขาไปเป็นสมาชิกแคลนปกติ ไม่สามารถที่จะกดซื้อของในร้านค้าแคลนได้แล้ว และถ้าใครอยากลงโทษสมาชิกนะครับ ก็สามารถที่จะเลื่อนเขาลงมาเป็นสมาชิกใหม่ได้นะ เขาก็จะไม่สามารถกดซื้อของในร้านค้าได้แล้วครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย ขอไปลองอาวุธใหม่ก่อนนี่